นะครับ
ครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มการแข่งขันนะครับ
วันนี้ผิดพลาดประการใดทางบ่อก็ขออภัยด้วยนะครับ ห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้
ก็ เริ่มที่ 10:30 นนะครับวันนี้เราไปหมดที่
แต่ถ้าได้ 100,000เป็นหวัดก็คุ้มนะครับ
17.30 นะครับ 5:30 นนะครับ สวัสดีครับมา สู้ๆครับใครอยากลง YouTube ใส่หมวกให้กล้องเลยครับ สวัสดีครับ ทีมแม่คำนะครับเมื่อวานก็จัดนะครับ วันนี้มาเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คขอขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ตรงนี้อาจจะเละไปหน่อยนะ เสื้อสีสดนะดูนะครับ MCR2 เอาละจ้าตัวแรก
ฝนตกอ่ะ
เอาเลยครับ ขึ้นก่อนโดนก่อนไม่เป็นไรครับ <laughs> หลุดไซส์ได้ 1,000 <laughs> ครับ พี่สานิทครับวันนี้เราลุยกันเปียกเลยนะครับพี่ นี่ครับคนเล้งครับ โอ้โหเกือบโดนด้านหลังเกือบโดนใหม่ นี่ครับตีไกลมากครับกลางบ่อครับ ดูสีท่าแล้วจะเล่นปลาใหญ่ก่อนนะครับตอนนี้ปลาใหญ่อยู่ช่วงกลางนะครับ
สุดยอด
โอ้สุดยอดมากวันนี้ครับ
เสียดายไม่มีเหล้า
<laughs> ใช่ครับวันนี้ครับงดเหล้าครับงดจำหน่ายจ่ายแจกนะครับวันนี้วันแม่นะครับ12 สิงหา พี่ก้องครับสัมผัสสายครับ นี่ผบ.ครับขอคว้างหนึ่งเหยื่อแล้วครับ โน่นแล้วครับ โน่นเลยนะครับ ของใครอ้าวหลุดไปแล้วเหรอเล็ก <laughs>
จริงๆไม่ได้ตั้งใจปล่อยหรอก
จริงอ่ะ เห็นนะ <laughs> นี่ทีมงานพี่นายคิตตี้ครับ วันนี้จะแฉะกันหน่อยนะครับ วันแม่ปีนี้เย็นเลยครับ <laughs> นี่ครับเรื่องกลางครับผม ใครฝากอะไรไปถึงแม่ได้นะครับเดี๋ยวแม่อยู่ต่างประเทศนะครับฝากได้นะครับ เดี๋ยวแม่เปิดดู <laughs> อันนี้เฮียปิกครับ
แม่ไปดู
<laughs> แม่
ไปตายแม่ที่การเที่ยว
พี่นายคิตตี้ครับส่งไปแล้วครับ นู่นเลยครับ
มีใครปักตะไคร้ยังพี่
ปากก็คงไม่ไหวแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> อันนี้พายุแล้วมังคุดอะไรเนี่ยครับ
ปลูกทั้งสวนเลยมั้ง
นั่นน่ะสิผมว่าเหมือนกันนะ <laughs> ใครจะฝากอะไรถึงแม่ต่างประเทศได้นะครับ โอ้โหดูขึ้นอย่างน้ำเดือดแล้วนะ ทั้งเล่นน้ำฝนด้วยนะครับทั้งหิวด้วยนะครับบ่อแล้วก็พักมานะครับ
แม่จะรู้ก่อนนะว่าผมลำบากขนาดไหนเนี่ย
อ่ะ ฝากอะไรถึงแม่ได้นะครับเนี่ยครับ
แม่จะรู้ไหมว่าลูกลำบากขนาดไหน
<laughs> ต้องมาตกปลากลางฝนนะครับ นี่โชว์ <laughs> ก็เล้งครับก็เล้ง มา
ลูกเหนื่อยนะแม่
<laughs> กว่าจะหาตังค์ได้ฮะ <laughs> เปียกก็เปียก โอ้โห เดี๋ยวเราดูของกเล้งแล้วกันครับ
ช่วยกันเป็นกรรมการนะครับ เห็นข้างๆหรือใครทำผิดกฎกติกาก็
อย่าเดี๋ยวพี่ผมกดดัน
มา แจ้งกรรมการได้นะครับ
เอาละครับของโกเล้งครับอยู่ในแล้วครับ นี่ อ้าวไม่มีตักอ่ะมาตักหน่อยเร็วทีมงาน
ได้ตักด้วย
สายจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น มาเลยครับ อ้าว
ไอ้อ่ะ
ไปดิไปดิ <laughs> ระวังครับนี่ยังหิวอยู่เลยครับนักกีฬาเยาวชน เดี๋ยวเอาสกอตเทปใส่ไหมติดอีกทีหนึ่ง
อีกแล้ว
สกอตเทปใส่มีเดี๋ยวเอาเลยครับ
เดี๋ยวนะครับไปเลย
ในเฟรมอาจจะมีนิ้วนิดนึงนะครับเพราะเอาหมวกมากั้นไว้ครับตอนนี้ฝนตกนะครับ สวัสดีครับลุงนพครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ต่อครับ
ครับพี่แมน
ผู้สื่อข่าวดีเด่นครับ เอาเลยครับ ขนมปังระหว่างกลางฝนนี่เรียบร้อยครับเดี๋ยว แฉะกันหมดเลยนะครับ <laughs> ทีมงานแม่คำนี่เป็นสีฟ้าหมดเลยนะ <laughs>
ที่นี่ด้วยแก้หน้าบอ
อ๋อครับผมเอาละครับหนึ่งตัวอยู่ไหม ไม่อยู่โอ้โหดูมันขึ้นสินะ
ใหญ่เกียร์ของใหญ่
ลองเปลี่ยนสไตล์ได้นะครับถ้าล่างไม่กินก็ลองลอยดู แต่น่าจะกินทุกอย่างครับ
เปล่าขึ้นมาเทียบไรไว้รุ่มละ
ยำวุ้นเส้นแล้วครับแก่แล้วครับ แต่ก็สปริงนี่โอกาสพันกันเยอะนะครับ เยอะแล้วครับหนึ่งตัว เราดูตัวนี้กันดีกว่านะครับ เล็กครับตัวนี้เล็กนะครับ กดตัวใหม่ ทางนี้ก็ กรรมการนะครับ แชร์กันเหมือนกันครับสวัสดีครับพี่น้อย
เต็มที่ครับ
พี่น้อยครับเมนติดนี่พี่น้อยนะ
แน่นอน โทรไปแต่เช้าพี่บอกคนเต็มยังเต็มบ้านแล้วดูอยู่บ้านอยู่ ไอ้แกง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เขามาเอารอบไปได้หรอ
ไก่แอคคูเลตจะลงแล้วหนึ่งเหยื่อครับ ดูว่าจะเล่น รู้เลยครับว่าโยนไกลโยนใกล้รู้เลยเล่นปลาอะไร โอ้โหเล่นกลางอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อผมไปใหญ่ครับผม
อันนี้คลิปนี้ขอลากยาวเลยครับไหนๆก็จะเปียกแล้วนะครับ สวัสดีครับ พี่เป้ ของผมอาจวันนี้ ภาพอาจจะมีหมวกมาบังนิดนึงนะครับ
สะดุดมีสะดุด
มีสะดุดนะมีนิ้วผมมั่งมีอะไรมั่ง สอนครับนี่ สู้อยู่แล้วครับกลางฝน อันนี้ถือว่าซาลงมาครับเมื่อกี้แรงมากนะครับ เราต้องได้เลื่อนเวลาไปอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับไอวิทย์ครับ ไอวิทย์แกงง่อมครับ ไม่ให้รอดครับ <laughs> สวัสดีครับเก่งครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่ครับทีมงานแก้ง่อมนะครับ วันนี้ไม่ง่อมแน่ครับ เปียกแน่นอนครับ นี่ทีมงานอาร์มี่ อาร์มี่กับทีมน้องน้อยใช่ไหม ทีมงานน้อยไม่มาใช่ไหม <laughs> นี่ใครเอ่ย แม็กครับแม็กอาร์มี่ครับ ใครมีอะไรฝากแม่ฝากได้นะครับ ใน YouTube นะครับ แม่อยู่ต่างประเทศก็ฝากกันได้นะครับ นี่ครับ โอ้หลุดไปแล้ว ได้แล้วชัดอุ้ยไหลแล้วนี่ อยู่ป่ะ อยู่ อันนี้แชมป์ตอนไหนนะครับ เดินสายข้ามมารอดมา สวัสดีครับครับโอ้โห
เสื้อชมพูเลย
<laughs> วันนี้ชมพู อันนี้ป๋าครับ โจแจ๊ครับ กันฝนไม่ต้องใส่
สายลุยเลย
กะลุยเต็มที่ พี่จำรัดเซรามิกครับผม ซีเกมใบแม่ยาง มีอะไรฝากถึงแม่ไหม
วันนี้เอารางวัลไปฝากแม่
วันนี้วันแม่มีอะไรฝากถึงแม่ได้นะเดี๋ยวให้แม่เปิดดู YouTube พี่ส่งครับ
เก่งเหมือนน้องเมย์
มือวางอันดับหนึ่งปลาดุก <laughs> เซียนปลาดุกครับจะมาเอาสวายครับเคยเล่นสวายมาก่อนนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
แต่หลังๆนี่ไปเอาดีทางปลาดุกครับ สวัสดีครับเด็กครับผม ไปแล้วครับ นี่ อ่ะไหนๆก็ลากตรงนี้ขอดูของโมเดลก่อนแล้วกันครับ
สายตัวนะครับสายตัวสายไกลตัวนะ
ปลาสายไกลตัวนะครับสายสีชมพูนะครับโดนแล้วนะจ๊ะ สายของลาเอ็ม
สายไกลตัวนะครับสายไกลตัวนะ
ลาเอ็มครับสู้ๆ แอนแน่สวัสดีครับพี่แอนครับ โอ้ ไปเลยครับสวัสดีครับนี่ของพี่ออสปายครับปายไม่ห้องสอนครับ เดี๋ยวเราดูของหมดเดชดีกว่าครับ
ยังไม่เข้า ยังไกลยังไกล
<laughs> ยังไกลครับ ยังไกลกันขอเดินไปข้างหน้านิดนี่กลับมาก็พอดี เมย์ครับวันนี้ไม่ตกเป็นกองเชียร์เป็น พนักงานวิ่งปลา
เสี่ยวของมาเสี่ยวของมา
ลุงทำนะครับ
ยาว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของมาส่งลูกไปโรงยาดิปล่อยไปแมลง
ครับลุงทามครับ
โอ้ลุงทำของมา โอ้ ว่าก็มา
ยังว่าแต่ว่ากับป้าวันนี้กับป้ากะ
ไปแล้วเฮ้ย
ครับผม ไปแล้วครับหนึ่งเหยื่อครับนู่นครับ นู่นเลยครับขอบบอ มีนี่ตวงครับเรามาดูกันดีกว่า
3 โลไหม
3 โลก็ได้ค่ะอ้อย ตักเลย ระวังนะครับระวังไม้เมื่อวานเขาก็มา ตอกทำให้ทิ้งแล้ว
แม่นั่นจะให้ลูกโอ้
<laughs> ใจว่าจะถ่ายลุงทำบุ๊บเดียวเหรอ
มาก่อนนะ
ไปดิ ไม่ไปเหรอ
เอาบัตรก่อนเอาบัตรวางอยู่
เอามาเอามา พกไว้พกไว้เดี๋ยวฟาวระวังเอาไปช่างเดี๋ยวไม่นี่ไม่มีบัตรอย่าลืมเอาบัตรไปด้วยนะครับใครไม่เอาบัตรไปฟาวนะจ๊ะ นี่เชิญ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 ลุงทำลุงทำนี่
พี่ครับผมขอย้ำเบ็ดหน่อยนะกลัวมันหลุดในปาก
เห็นละพี่เห็นละพี่เห็นละไม่เป็นไร
จะสับให้มันทะลุนี่
ไม่เป็นไร ครับผม เดี๋ยวนะ ครับผมครับผม เดี๋ยวผมโมนี่ผมไปแล้วพอดีไมค์มันไม่ได้เอามา สูบบุหรี่กลางฝนยังได้เหรอฝนไม่ตกใส่บุหรี่เหรอ มาแล้วเหรอ โอ้ยมาแล้วเว้ยตัวแรก มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ300ครับตอนนี้ขึ้นแล้วครับ เรามาถึงท้ายแล้วครับทีมปกรณ์ชัย วันนี้
ร้อนมากเลยวันนี้ฝนตกร้อนมากเลย
และ <laughs> ร้อนมากเลยนะครับ
ร้อนจนแฉะเลย
ร้อนจนแฉะเลยครับ ของปอลโลตั้งแต่มานั่งข้างหลังนี่เลย
มีผ้าเช็ดมือมาแล้ว
แชร์นะครับแชร์ครับผม
ปลาบึก
ไซส์บอยปุ้ยทั้ง6 โล
ตอนนี้99สายนะครับ99คันนะครับ เป็นวันแม่ที่ชุ่มฉ่ำที่สุดเลยครับ12สิงหาครับ56ครับ แมท100,000นะครับ บัตร 2,499 บาท99คันครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ30เล่นไซส์300นะครับขึ้นมาแล้ว1ตัว เรามาจบที่ของพี่ออสปายเดียวครับ คลิปนี้ นี่นะครับ ปลาไซส์ครับปลาไซส์ ครับ โอ้โหจะใหญ่ไซส์ไปนะครับตัวนี้ ครับผม สิเกมของสิเกมกันนะครับ ไปเกมเข้าในแล้วครับตัวนี้ อ้าวปลาซ้ายตะโกนไปด้วยนะครับ ใจเย็นๆครับรอไว้เดี๋ยวสเกมตักเข้าข้างในโอเคโอ้สวยนะ ปลาซ้ายลูก ฝนก็ยังลงมาเรื่อยๆนะครับครับขอหมดคลิปที่2ครับขอบคุณครับ